สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนน้ำมันครัชนะครับของ Civic MT FB นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ ประแจแหวนข้างปากตายเบอร์แปดแล้วก็ชุดแวคคัมสำหรับดูดนะครับ ขั้นตอนแรกก็เปิดฝาที่กระปุกน้ำมันครัชนั่นเลยครับ ตอนนี้เราจะเช็คความชื้นด้วยนะครับ ตัวนี้เกินแล้วครับ ต้องเปลี่ยนออก ความชื้นในระบบเยอะเกิน จากนั้นก็ทำการดูดน้ำมันนะครับ ตัวเก่าออกให้ได้มากที่สุด จากนั้นก็เติมนะครับน้ำมันใหม่ลงไป ให้เกินขีดแม็กนะครับ เช็ดนะครับคราบที่สกปรกออกนะครับ จากนั้นก็ทำการนะครับถอดตัวไล่ลมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ที่ผมวงไว้นะครับ ดึงจุกยางออกนะครับ จากนั้นใช้ประแจแหวนข้างปากตายเบอร์แปดนะครับ คลายน็อตไล่ลม พื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับ จากนั้นก็เสียบสายยางเครื่องแวคคัมได้เลยครับ จากนั้นเปิดเครื่องแล้วก็คลายน็อตไล่ลมได้เลยครับ เมื่อใส่ได้ที่แล้วเราก็ปิด โดยตัวนี้ผมจะให้ดูดไปประมาณสองครั้งนะครับ ดูดหมดเติม ดูดหมดเติมสองครั้งนะครับ แล้วก็เช็คปริเช็คดูสีนะครับ ถ้าใส่แล้วก็พอนะครับจากนั้นก็นะครับถอดประแจนะครับ แล้วก็ปิดจุก แล้วก็ย้ำคลัตช์หน่อยนึงครับ ครับแล้วก็ เติมน้ำมันให้ได้ขีดแม็กนะครับ เช็ด คราบที่หกออกให้หมดนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะกัดสีนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันให้ได้ขีดแม็ก ก็ปิดฝาครับก็เป็นอัน จบขั้นตอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับขอบคุณครับ